สวัสดีครับ เตะติดเทรนด์ขอนำเสนอ ฟีฟ่าตอบแล้ว เคนนี่ดูกอลหมดสิทธิ์เล่นทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ ปิดเคสย้ายสัญชาติแบบไม่มีช่องให้ลุย วงการฟุตบอลไทยช็อกทั้งประเทศครับ ฟีฟ่าตอบกลับเคนนี่ดูกอลอย่างเป็นทางการแล้วว่าไม่เข้าเกณฑ์ใดๆย้ายเล่นทีมชาติไทยไม่ได้ แบบนี้คือปิดประตูสนิทไม่มีแม้แต่รอยรั่วให้ลุ้นครับทั้งที่เจ้าตัวนะครับมีพาสปอร์ตไทยและแฟนบอลก็เชื่อว่าเขาน่าจะช่วยทีมชาติไทยได้ไม่น้อยคำถามก็คือมันเกิดขึ้นได้ยังไงและทำไมฟีฟ่าถึงตัดทิ้งแบบไม่เหลือเยื่อใยวันนี้มาไล่ดูทีละจุดแบบเดือดๆกันครับข้อเท็จจริงทั้งหมดแบบสรุปชัดๆเคนนี่ดูเก้าครับอายุ 32 ปีลูกครึ่งไทยออสเตรเลียมีพาสปอร์ตไทยจริงเล่นไทยลีกในโควต้าไทยได้ถูกต้องตั้งแต่ปี 2024 แต่ปัญหาใหญ่ก็คือเขาเคยลงเล่นทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่และเป็นเกมทางการบอลโลกคัดเลือก 5 นัดซึ่งนี่คือเงื่อนไขหนักสุดของฟีฟ่าปี 2024 ครับบุรีรัมย์สมาคมกีฬาฟุตบอลเคยร่วมกันส่งเรื่องไปฟีฟ่าเพื่อขอพิจารณาผลลัพธ์ฟีฟ่าตอบกลับสั้นๆไม่เข้าเกณฑ์ไม่สามารถย้ายได้ปัจจุบันครับไม่มีผลต่อบุรีรัมย์เพราะ AFC ยกเลิกโควต้าอาเซียนเอเชียโควต้าพิเศษไปแล้วทางเดียวที่ยังทำได้นะครับคือยื่นอุทธรณ์ต่อศาลกีฬาโลก CAS แต่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากเลยครับและมีโอกาสแพ้สูงมากเพราะฟีฟ่าเคยตอบปัดไปแล้วฮัสสันเพิ่งจะมาถามสมาคมอีกรอบและก็ได้คำตอบเดิมปิดเคสแล้วฟีฟ่าไม่อนุมัติจบแบบไม่มีทางออกครับเว้นแต่จะมีเกณฑ์ด้านลี้ภัยเพิกถอนสัญชาติหรือกรณีหายากสุดๆซึ่งดูก็ไม่เข้าเกณฑ์ไหนเลยเรื่องนี้นะครับเราต้องเข้าใจก่อนเลยว่าฟีฟ่าเข้มสุดๆกับการย้ายทีมชาติหลังลงเล่นเกมทางการไปแล้วดูเหมือนง่ายครับเพราะมีพาสปอร์ตไทยแต่พอมีประวัติลงเล่นบอลโลกคัดเลือกจบเลยครับกฎชัดเจนมากว่าห้ามย้ายสัญชาติแบบ 100% ยกเว้นเหตุสุดวิสัยจริงๆและต้องพูดตรงๆครับว่าดูเหมือนฟีฟ่าไม่อยากเปิดประตูให้เกิดเคสแบบนี้เพราะถ้าปล่อยหนึ่งรายครับอีกหลายประเทศจะเอามาเป็นแบบอย่างทันทีส่วนมุมของฮัสสันนะครับนี่สะท้อนว่าโค้ชคนนี้เปิดใจเลือกคนเป็นไม่ใช่ปิดกั้นลูกครึ่งที่อยากมารับใช้ไทยแต่ก็ต้องเจอกระดาษคำตอบจากฟีฟ่าที่ตัดทิ้งทันทีเหมือนกันและต้องยอมรับครับว่าถ้าดูกอลเล่นให้ไทยได้จริงทีมชาติไทยจะได้ตัวตัดเกมพร้อมร่างใหญ่ที่หายากสุดๆแต่กฎก็คือกฎครับแล้วแฟนบอลแหละครับคิดว่าไทยควรเสี่ยงยื่นอุทธรณ์ศาลกีฬาโลกเพื่อดูกอลไหมหรือควรปิดเคสและไปสร้างรุ่นใหม่อย่างพีรวัตรเอริกคาวแทนทันทีเลยไหมคอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับดราม่าเดือดมาซาทาดะอิชิดรอปตัวหลักจน BG ปทุมตกรอบ ACL2 แฟนบอลสับเละทั้งประเทศกลายเป็นดราม่าระดับชาติทันทีครับหลังมาซาทาดะอิชิพา BG ปทุมบุกไปแพ้โปฮังซิลเลอร์ตกรอบ ACL2 ทั้งที่เป็นเกมต้องชนะเท่านั้นแต่สิ่งที่ทำให้ไฟลุกจริงๆก็คือเขาดรอปตัวหลักเกือบครึ่งทีมในนัดสำคัญที่สุดครับทั้งชนาทิพย์สารัตและแข้งญี่ปุ่นอีก2รายแฟนบอลถึงกับถามว่านี่คือเกมระดับเอเชียหรือเกมอุ่นเครื่องทดลองผู้เล่น BG ปทุมครับพ่ายให้กับโปฮังซิลเลอร์ตกรอบ ACL2 อิชิตัดสินใจไม่ส่งตัวหลักหลายคนลงสนามแฟนบอลตั้งคำถามถึงแท็กติกและระบบเลือกผู้เล่นอิชิให้เหตุผลว่าเพิ่งเข้ามารับงานยังไม่รู้จักนักเตะทั้งหมดดีพอต้องทดลองทีมในบางตำแหน่งกระแสแฟนบอลส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยครับเพราะนี่คือเกมที่มีอนาคตสโมสรเป็นเดิมพันเกมต่อไปบุกเทมเปเนสนะครับในศึกช้อปปี้ครับ3ธันวาคมเวลา 18:30 น.ต้องพูดตรงๆเลยนะครับการที่โค้ชใหม่อยากลองนักเตะแต่มันเข้าใจได้แต่คำถามคือทำไมต้องลองในเกมระดับทวีปเกมนี้เดิมพันสูงครับแรงกิ้งสโมสรเงินสนับสนุนภาพลักษณ์สโมสรความเชื่อมั่นของแฟนบอลโควต้าแข่งขันในอนาคตมันไม่ใช่แค่เกมที่ต้องลองผิดลองถูกได้ง่ายครับและการดรอปชนาทิพย์สารัตตัวหลักอีก 4-5 คนมันเหมือนส่งสัญญาณผิดกับสถานการณ์ที่ทีมกำลังจะเผชิญแฟนบอลถึงโมโหครับพอรู้สึกว่าโค้ชวางระบบสำคัญกว่าผลการแข่งขันแต่แฟนบอลมองกลับด้านว่าผลการแข่งขันตอนนี้สำคัญกว่าเรื่องอื่นทั้งหมดอีชินะครับกำลังอยู่ในช่วงถูกจับตามองแบบ 100% เพราะมารับงาน BG ต่อจากยุคที่คาดหวังสูงแฟนบอลต้องการผลทันทีไม่ใช่รอเป็นเดือนเป็นปีคาดการณ์นะครับจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ถ้าอีชินะครับพลาดอีกในช้อปปี้ครับแรงกดดันจะทวีขึ้นทันทีตัวหลักอาจจะถูกดันกลับมาเป็น11ตัวจริงแบบเร่งด่วนสื่อบวกกับแฟนบอลอาจจะเริ่มตั้งคำถามต่อบอร์ดบริหารการคุมของอีชินะครับจะถูกจับตาเป็นพิเศษทุกนัดหากฟอร์มไม่ดี 2-3 นัดติดมีโอกาสเกิดคำว่าอนาคตไม่แน่ไม่นอนเร็วกว่าที่คิดอีชินะครับต้องพิสูจน์ให้เร็วที่สุดเพราะนี่ไม่ใช่ทีมธรรมดาแต่คือ BG ปทุมที่มีเป้าหมายระดับเอเชียและแฟนบอลแหละครับคิดว่ายังไงอิชิผิดพลาดที่ลองทีมในแมตช์สำคัญหรือจริงๆแล้วเขาทำถูกเพื่อมองระยะยาวคอมเมนต์มาคุยกันครับ สมาคมอนุมัติจ่ายเงินสนับสนุนทีมที่ 3 งวด 2 ก่อนเปิดเลข 2 สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับอนุมัติจ่ายเงินสนับสนุนงวดที่ 2 ให้กับสโมสรสมาชิกใน BYD Dolphin ลีก 3 ที่ไม่ติดข้อพิพาทครับโดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำครับนายกสมาคมอนุมัติจ่ายเงินสนับสนุนงวดที่ 2 ให้กับสโมสรสมาชิกในไทยลีก 3 ก่อนเริ่มการแข่งขันในเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2025 ในวันที่ 1 ธันวาคมครับ โดยปีนี้ครับสโมสรสมาชิกในศึก BYD Dolphin League 3 ฤดูกาลนี้ จะได้รับเงินสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นจากฤดูกาล 2024 เป็นสโมสรละ 1,250,000 บาท จากเดิม 1 ล้านบาทถ้วนครับ ซึ่งล่าสุดนะครับมาดามแป้งนายกสมาคม ได้อนุมัติจ่ายเงินงวดที่ 2 เป็นเงินสโมสรละ 312,500 บาทครับ เรามาปิดท้ายกันที่ปัตตานี แจ้งสลับสนามแข่งนัดที่ 16 โดยจะออกไปเยือนศรีสะเกษปัตตานี FC ครับ ทีมอันดับ 7 ของตารางฟุตบอลที 2 ฤดูกาล 2025 หลังผ่าน 14 นัด แจ้งสลับสนามแข่งขัน โดยจะออกไปเยือนศรีสะเกษยูไนเต็ดสุดสัปดาห์นี้ ตามโปรแกรมเดิมครับในวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ ปัตตานีจะต้องเล่นเป็นทีมเหย้าพบกับศรีสะเกษยูไนเต็ดในศึกที 2 ฤดูกาล 2025 นัดที่ 16 ก่อนที่ล่าสุดนะครับจะมีการยืนยันว่าปัตตานี FC จะออกไปเยือนศรีสะเกษยูไนเต็ดก่อนในศึกที 2 ฤดูกาล 2025 นัดที่ 16 วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมเวลา 18 นาฬิกา ณ สนามศรีนครลำดวนสำหรับผลงานของปัตตานี FC ครับในศึกที 2 ล่าสุด ชนะ 4 เกมติดต่อกัน ส่วนภาพรวมแข่ง 14 นัด ชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 4 มี 20 คะแนน รั้งอันดับ 7 ของตาราง มีแต้มเท่ากับจันทบุรี FC ทีมอันดับ 6 โซนเพลย์ออฟแต่จันทบุรีครับมีผลต่างลูกได้เสียดีกว่า -1 ส่วนปัตตานี -3 นั่นเองครับ แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับ เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ